ผมเคยได้ยินมาว่าถ้าคนเราปิดตาแล้วเนี่ยจะทําให้เดินไม่ตรงมาดูกันว่ามันจะจริงไหมคือภาพในหัวเราเห็นเป็นเส้นตรงเลยตรงเป๊ะเราจะทดลองกับระยะ10เมตรเราจะปิดตาเดินนะครับผมใครทําเวลาได้บวกลบเท่ากับเวลาที่ตัวเองจับได้เนี่ยก็คือได้ลงโทษผมอตีตีหัวเลยอะ โอยเดินก่อนดีทดสอบทดสอบไปดูสมมติว่าแบงค์จับเวลาได้15วิอ่าแล้วแบงค์เดินได้14วิอ่ายังอยู่ในเกณฑ์บวกลบ3แบงค์ชนะตีตีแล้วเอมจับได้30วิแต่เอ็มใช้เวลา25วิมันเกิน5ไงมันเกิน3อก็แพ้ก็แพ้เอ็มก็โดนตีอ่าโดนรอบวงเลยเหรอใช่โดนรอบวงเลยเออง่ายง่แค่นั้นเลยอ่เริ่มกันเลย อันดับแรกเราจะมาจับฉลากก่อนว่าใครเริ่มต้นเริ่มต้นคนแรกใครอ่ะแบงคนที่สองเจ้าคนสามไปแปดนะสามจูนกับเอ็มใครเป็นที่ใครเป็นไอ้กากศพี่เอ็มเป็นไอ้กาศไล่พี่เอ็มเป็นไอ้กากไล่คนสี่โอเคทีนี้สุ่มเวลาที่ตัวเองจะได้ว้าะ คนแรกแบงค์ก่อนเลยท่าสิบวิคำยังไงให้มันถึงวะโอ้ี่เดินยากมันใกล้ๆเองอะคนสองยาวคนสองคนสองอ่ะวี่สิบสี่นายได้นายได้อุ๊ยอาตีพ่าสิวิขอให้เดินแบบคนปกติด้วยเอ้าอ๋อนี้ก็เด็กเด็กคนข้างหลัน ห้กติ <50. S 1> บห้าสิบว่าได้ได้ได้ห้าสิบหิบดูมนเดินไวไงเดินนิดนึงเดินเป็นโซโมชั่นเลยมิเตอร์เอ็มไ้ย่ะโอ้โหสีอ่ะเกมแรกปิดตาเดินเฉยๆไปหนึ่งสองไปเลยเว้ย50วิด้วยโอ้หอโอหไ<笑><笑>ม่ไม,ม่เหมือนที่จะเปิดตาเดินเลย ได้อยู่ได้อยู่ไปลอยู่แปลว่าเออไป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 แบงค์เบี้ยวแล้วเปล่าไม่รู้ไม่รู้มองไม่เห็นเบี้ยวแล้วมัเบี้ยน่าจะประมาณ20กว่าวิแล้วเอันนี้ใกล้ถึงแล้วนะใกล้ถึงแล้วเนี่ยเออใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเนี่ยนะรู้สึกไม่ิีลมอ้นเนี่ยอ่ะถ้ามีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะเราคำนวณยากมากเดี๋ยวได้ประมาณ30 35วิได้ประมาณ35วินะอันนี้35วินะอันนี้ก็40่ส่สวิแล้วมันต้องบวกบไม่เกิน3ใช่ไหม ไ่วะใกลแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้โดนแล้วโอเคลืมตาอ้าวระยะห่างแบบเกือบ5เมตรได้เลยนะดูเนี่ยปิดตาจะเดินไม่ตรงมาตรงนี้ไงอะแบงค์ทำเวลาไป1นาที28วินาทีใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงกับ1นาทีสิวิโอเคเริ่มคือภาพในหัวเราเห็นเป็นเส้นตรงเว้ยตรงเป๊ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่เบียวตรงเป๊ะเลยพี่เบี้ยกับไปใช่เหรอวะตายหน่อยตายหน่อยตายอ่ะตายไอเชื่อนะเนี่ยไอสี่สิบวิแล้วยังอ่ะยี่สิบห้าวิถึงแล้วไมถ้ากระเสริมขวาแา่เมื่อกี้ก็ได้แล้วเนี่ยแต่พี่เบียวเป็นคนขยับซ้ายออกเองนะเวลาที่ได้คือสามสิบสามวิห่างกันโคตรเยอะเลยอ่ะเอานะ แบบนึงแบบนึ่งอีกเพิ่ขอจํำทส้นทางก่อนโอเคได้หนสองเริ่มห้าสิบวินะห้าสิบวีนะเวลาขั้หมดนะห้าสิบวินะห้าสิบวินะไรมันถัแต่มันก็เบี้ยวนะเบี้ยวนะมอยู่อบเส้นไงห้าสิบวิใช่ไหมยังโดนนะยังแต่โดนคือหยุดนะถามสิบวิสี่ 11 12 13 14 15 16 17ครับพดไวเลยวะ11 12 23คิดมันเป็นไปได้ไงวะโอเคเรียบร้อยโดนละ43วิโอ้ยนิดเดียวเองนิดเดียวเองโดนโต๊ะนเห็นไหมลงโต๊ะนะโอเคโอ้ยไม่โดนยังไงคุณนู่นไปตลอดทางนู่นู่นอย่างเงี้ยของจูน50วิอะ50วิอ่ะพร้อมนะ1 2เริ่ม แต่ต่ต่อเท้าด้วยว่ะเฮ้ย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 เตีเวเตีเ๊ยตี๊ยตี๊ยวี่คือมันแปลกนะคือน้ำหนักของการลงเท้าของคนเราอ่ะมันไม่เท่ากันมันเลยทำให้เบี่ยงออกต่อให้แบบต่อเท้าเหมือนจูนอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเบี่ยงออกได้ฉะนั้นเราลืมตาเนี่ยมาเลยช่วยคอนโทลกับทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าบาลานซ์ซ้ายขวา ต่อให้เราเดินแบบนายอ่ะแล้วเราถือของไขวอยขวงเงี้ยมันก็จะเอียงอย่างนี้ <c oughs> <c oughs> ไปไหนลูกโยนไปไหนถ้าลมนิดเดียวนะ <p> เปลี่ยนทิศเลยนะ ก็ค่อยไปทางนู้นทางนู้นคิดว่าไปทางซ้ายมากกว่ามาทางนี้แล้วมาทางนี้ได้ไงหนึ่งนาที17บเจ็ดวิจริงผมมันไม่นับนะมันไม่ถึงรูน,นัก <laughs> ยากยากมากโอเคเลิกต่อเท้านะคะมันไม่ได้ช่วยช่วยเลยคนต่อไปนะครับผมมิสเตอร์เอ็มอย่าเพิ่งยังไม่เริ่มเลยสามสองหนึง่งเริ่มขวาเลยขวาเลยขวาวนเขาซ้อมอะไรออกไปเนี่ย เบี yeah ah. ้ยวแล้ววะเอมเอมเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวาวชนแล้วยุด19.62เลขล่างนะ กับตัวเองว่าอะไรหรือมีทิคยังไงที่จะให้มันเดินไม่จะบอกอย่างนี้การเดินอ่ะเคยเราเคยได้ยินคาว่าเมเซลเมมเบรียเปล่าเชลเซอร์เมมเบรียแบบมันคือเมเซลเมมเบรียความจำกล้ามเนื้อเออไม่ว่าคนเราจะเดินมากแค่น้อยแค่ไหนอ่ะคุณจะก้าวเท่าเดิมตลอดลองเอาไปเล่นที่บ้านดูปิดตาเดินเนี่ยการถนนเลยการถนนเลยเออก็กลับกดระยะไปก็ได้เนี่ยเอาสิเมตรเท่าๆกันเนี่ยแล้วก็กำหนดเวลาตัวเองดูระยะเดินปกติอย่างเงี้ยความเร็วปกติมันอย่างน้อยมันต้องเบี้ยวสักนิดนึงอ่ะอ่อเมื่อกี้พี่แจ็เบี้ยวนะมึงจับมึงจับ มึงจับเวลาเปิดตาเดินเวลามึงก็เบี้ยวอะไรเปิดตาเดินเวลาก็เบี้ยวจับเวลาเปิดตาเวลาเเดินเบี้ยวด้วยแล้วก็เวลาไม่ตรงด้วยเปิดตาเดินมันจะเบี้ยวยังไงต่อให้มึงเปิดเปิดตาเดินเดินสองรอบเวลาก็ไม่เท่าเดิมเอ้าก็เวลาก็ไม่เท่าไงแต่มันเบี้ยวเบี้ยวคืออะไรหนึ่งสองเริ่มไปไป ถ้าสมมติว่าหลับตาไปเนี่ยแล้วมันเดินอ่ะยังไงมันก็เป๋แต่ถ้าเรามีเครื่องไอ้ที่อะไรช่วยทรงตัวแบบช่วยกะระยะจริงเหรอมันอาจจะช่วยเคยเหรอเอ้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าเออจนกว่ารถเก่งจะชนอ่ะหยุดเฮ้ยอันนี้เสาอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเสาเหล็กเอาเบี้ยวเบี้ยวเว้ยเอ้ยเวลาเอ้ยเวลาเ้ย 4ี่สิวิแล้ว4ีวิแล้วโอ้โหโอเคต้องมาหานูนนะพี่กลว่าถ่ายมึงออกนอกเลยเว้นไปเลยเฮ้ยมันมาทางนี้วะ51.82วินาทีรอบแรกออกขวารอบนี้ออกซ้ายโอเคสามสองไปคือคิดว่าตรงโอ้หหวภาพตัวนี้ตรง ยังไงก็ตรงพี่เอ้มเปิดประตูเลยพี่ตรงเลยตรงมันมาตรงชัวประตูลอยเลยจำเวลาใช่ไหมทั้งกีโดนแล้วยี่สิบสวิยี่สิบวิก็จากสามสิบสองยี่สิบก็ใชี่ยมั้ยแปดวิเยธนาชนะเกมดีก็ให้มันตีเถอะอะยังอ้าโอเคหนึ่งสองเริ่มได้ยัวเฮ้ยใหญ่วินะเฮ้ยต้องมีเทคนิคแน่ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เลี้ยวได้อยู่เอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยปั้นยุดโอเคหยืนสาธานยี่สิบวิอ่าครูบอกแล้วสิบแปดวิสูสีพอดีเป๊ะเป๊ะแน่เอาดิมาไม่มีแต้แบบโดนตีเป๊ะแน่ต่อไปตาฉันเป๊ะแน่มาโอ้ยพี่ก็ไม่มีแต้นะพี่เอ็มหนึ่งสองเริ่ม ไห้มีรถเข็นเป็นตัวช่วยแบบทรงตัวนะข้างหน้าตดวมีเวลาที่ทำไมได้ป่ะยังเบี้ยวได้แบบนี้สองสามสี่ามาไว้ว่ะมาไวว่ะยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสเย้ดีเอ้ยตรงเบี้ยวนิดนึงเบี้ยนิดนึงเย้เวลาที่ทำไม่ได้คือ23.54สาาหรับการ3ต่ตอกก็23 อยู่บวกใกล้เคียงสองสามสิบวิเลยเมื่อกี้นะถึงสามสองอ๋อนะพร้อมนะหนึ่งสองเริ่มโดกหน้าโดหน้าโชว์ไปดีมีเวลากำกับนะเอ่มีถอยหลังมีถอยหลังหน่วงเวลาว่ะโอเค เลขล่างนะเลขล่างนะ18วิจุด9สไม่ได้ป่ะไม่ได้ย3มคนที่ใกล้เคียงสุดมันก็ต้องเป็น20ไม่ได้ไม่ได้คนที่ใกล้เสียงผู้ชนะ2เกมคือผมมึงก็ให้เขาตีฟรีๆหายเอ้ยคิดเกมแต่เดีเด้ยไอ้เอาสองคนนี้ก่อนเจ้าของช่องไปที่หลังอะไรวะ ไอ้ยมันด่านอ่ะยังไม่จบอีกเหรอดเดี๋ยวมันตีขึ้นอย่ามันตีขึ้น้ไม่น่มัถ้ามีอะไรที่สงสัยเนี่ยแล้วยังทำเองไม่ได้คอมเมนต์มาเดี๋ยวทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงผลลัพธ์มันเป็นยังไงจะได้ตรงใจอย่างที่คิดไว้ไหมคิดอะไรกันนะเวลาคิดเกมอ่ะอยากให้นายชนะึมคิดอะไรที่แบบง่ายสุดไม่ต้องให้มันเล่นตีขึ้นมาีขึ้นมาีขึ้นมา ทีล้านดิวเขาบอกว่าคนเราเส้นผมจะยาวไปเท่ากันกูโกนหัวพะมึงเหรอั้ยแข่ดูว่าใครผมยาวกันไม่มเหมือนกับคนอื่นดิไม่กูเป็นเจ้าของป้องไงอ้าวมึงเป็นเจ้าของจ้องไงกูไม่อยากทำมึงแค่ไม่อยากทำกูไม่โกนกับมึงด้วยไม่อยากทำไม่อยากทำวันนี้อ่ะโอเคอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม